อ่ะเริ่ม
เริ่มใหม่เลยเริ่มใหม่เลยอ่ะประจำที่ ประจำที่เด็กๆเด็กๆประจำที่เลยมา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  ไปเลยเร็ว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  เก่งมาก เบาๆนะคะลูกโอ้โหเก่งมากเก่งมาก เดี๋ยวให้เบานี้ก่อนนะคะให้เบานี้ก่อนนะคะลูกเบานี้นะ เบานี้ก่อนนะคะอ่าโบโบ โบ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  ค่อยๆลูกค่อยๆของซูป้า เรียบร้อยที่สุดคนนี้ อ้าวของลิต้าเบาๆค่ะลูกเบาๆเบาๆเบาๆโอ้โหเก่งมาก อ้าวของบ้านนี้นะคะ อ้าวของโบโบ โบโบนะของโบโบนะ อ้าวของซูป้านะคะของซูป้านะคะ โอเคนะคะของลิต้านะคะเบาๆนะคะลูกโอ้โหเรียบร้อย อ่าของบ้านนี้นะคะ อ่าของซูป้า อ่าของซูป้าลูกของซูป้า อ้าวของโบโบของโบโบ